สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะคะวันนี้ก็อยู่กับขอรับพีท กับผมขอรับพีทนั่นเอง ซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตเราใน โลกไดโนเสาร์ซึ่งEP นี้นะ เรามีแผนว่า นะครับ เราสามารถใส่ของได้นะครับในโหมด ตั้งแต่และเราก็เอาเป็นโหมดชีวิตรอดเหมือนเดิม
นี่น้ำนี่วี
หลังจากนั้นนะครับให้ทุกคนเนี่ย แต่ไดโนเสาร์เราจะไม่โกงนะ
เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนนะก่อนนั้นไม่เย็น
คือไดโนเสาร์เนี่ยเราสามารถเลือกได้แค่ตัวเดียวนะ อันนี้ถ้าเป็นเพชรเลยมันก็จะไม่ได้ทุกคนมันต้องแบบเล็กๆห้าม enchant ด้วย
วีมาสายชาร์จที่ห้องอ่ะ
แต่ผมขอเอาแบบ ผมจะเป็นenchant นะดาบไม่ต้อง enchant หรอก กระโปก <laughs> โอเค หลังจากนั้นก็วันนี้มานะครับ ก็จำเป็นอยู่นะครับในเรื่องของการที่เราเนี่ย
ไปไปเดี๋ยวข้าเก็บ
จะต้องอะไรเขาเรียกว่าอะไร
ก็ไม่รู้มึงเรียกว่าเหี้ยอะไร
เกาะเหล็กก็ถือว่าดีแล้วนะ ก็นั่นแหละเกาะเหล็กก็ดีแล้ว โอเค ชึบ ชึบอย่าเอาไปเกาะอะไรเยอะแยะเลยนะไม่เกิดเจ็บตายนะนาพาเดอ
เหี้ยไม่มีแรง
โอเคทุกคนเราเอาคอยาวก็ได้ อะไร R B R นะ
ดูหมาป่วย
เดี๋ยว
ยากล่องนี้อย่าให้มันกิน
เฮ้ย
B R
แม่มันไก่เค้กอ่ะ
โอเคทุกคนของก็น่าจะครบแล้วมั้ง
ดูดูดู
เฮ้ยเราลืมมันชาร์จนี่นา นี่เราก็เตรียมเราไม่ต้องเตรียมของไอ้อะไรหรอ ขอเตรียมของแป๊บมาไหนแล้วทุกคน แล้วอยากลองไฟกับคอยาวอ่ะ คือแบบอยากคานในงานบวชเฮ้ยกูไม่ใช่แจ็คแบ็คโพนะเว้ยเป็นแจ็คแบ็คโพนะกูไม่ใช่ กูคือช่องกูเอง อ้าวไหนสมุดล่ะอ๋อกูทิ้งไว้ตรงนี้ ไอ้เหี้ยหน้าแตก เราจะลองอันแรกกันเลยดีกว่านะครับคือ อ้าว
นี่ดูการบ้านของใครอ่ะ
อ๋อเฮ้ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง อ้าว น่าจะไม่ได้นะ อ๋อลืมเราไม่มีเลเวล โอ้โหไอ้เวนลืมได้อย่างไรวะกูเนี่ยลืมได้อย่างไร ฮะ ลืมได้ยังไง ว่าอยู่เฮ้ยทำไมมัน enchant ไม่ได้วะ จุกจักจักจูจักตักตักตักจุกจักจุกจุก ซูซาซาซูซาซูซาซาซูซาซูซาซูซาเฮ้ยอ้าเฮ้ยอ้าเฮ้ยฮาเอ้ยอ้าเอ้ยอ้าเฮ้ยอ้าเฮ้ยอ้าเฮ้ย หมดไปแล้วกองแรกเก็บไว้ด้วยนะทุกคน ถ้าไม่เก็บไว้แล้วมันจะไม่มี แต่เราต้องการเราต้องเก็บไว้ด้วยไม่ใช่เอาไปโยนเลเวลหมด ที่จริงเราก็เสกได้นี่ว่า
เค้กตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
มา let's go นึกว่าแหละเฮ้ยทุกคนอยากไปกับคอยาวว่ะ อ้าวเฮ้ยอาถือ
บอยมันบูดแล้วอะให้หมากินด้วย
โป้ เข้าให้ หนีดิครับรออะไรอ่ะโอ้โห ใครจะไปหาเรื่องคอยาวไอเวนมึงบ้าหรือเปล่าฮะไอชายมึงบ้าหรือเปล่า แองไอ้โห ผมขอโทษ ไฟแม่งเลยเอ้ยเอ้ย กระทืบช้าว่ะกระทืบช้าเอ้ยเฮ้ยไม่มีได้ คือ กระทืบไม่โดนหรอกครับเนี่ย อ้าวโหกระโปกสิ้นเด โอเคโอ้ยเราตัดไม้กันก่อนเผื่อเราต้องใช้ไม้ ยุบเช้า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 ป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 า
ไปซื้อที่ไหนมา
บุรพา
ยึบชื่อรึบชืบชืบ ผมยังไม่แน่ใจนะว่าเราจะสร้างยังไงดีนะ
ขาว
คือถ้าเราเนี่ยอยากจะเสกเราก็เสกได้ทุกคนแต่ ว่าไปอย่างนู้นอย่างนี้นะ แล้วก็ นี่มันหมู่บ้านร้างนี่หว่า
เจอไม่กวาดทางเท้าที่เขาไม่ทำเลย
โอ้ยโห ใช้อะไรขุดเร็ววะน่าจะดาบมั้ง น่าจะโอ้ย โอเคทุกคนหมู่บ้านร้างนะโอ้โห มีของมาครับเนี่ยมีเตียงเอ้ย ไอเวน อะไรวะเนี่ย
ทีไปการบ้านบอกให้ดูจะไปห่วงแต่ไอ้เวนไอ้เวน
นี่โอ้โหทุกคน แล้วแบบเราได้ข้าวฟางมาใช้อะไรขุดเร็วโอ้ยเทขุด <laughs> ขนาดไม่ enchant นะครับเนี่ยไม่ได้ enchant นะเนี่ย เหมือนเคียวเลย แล้วก่อนที่เล่นไมค์ครับแรกๆเนี่ยนึกว่าเนี่ยมันคือเคียวทุกคน ตอนนั้นยังไม่ค่อยเก่งไมค์ครับ
โอ้ยลมพัดอย่างนี้เปิดพัดลมมันจะเย็นไหมแพรว
อ๋อ
ร้อน
ตายแน่ตู
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอามาข้าวออกพี่แพรว ดึงมาข้าวให้แม่ที่มันไม่มีข้าวก็เสียบปลั๊กไว้
โอ้โห แล้วเราหาทำเลบ้านสร้างดีๆกันก่อนดีกว่านะคร
เออั
บ ท่านผู้ชม
ไม่ดูก็มาข้าวมาแหกลง
แม่งเอ้ย ครับได้เป็นกอง เลย ไป เราหาทำเลกันก่อน โอ้กู เชียร์แล้วเนี่ย เชียร์แล้วเนี่ย
อืม
โอ้หายากเลย
เออ
ไม่เป็นไรเราเสกธนูได้เราเสกธนูได้ก็วางไปเถอะ จุบจุบจืดเดืบตึบตืดเดืบตึบตืดเดืบตึบตืด
ไปทำไมเนี่ยลูกเขาก็มีอะ
โอ้ยทุกคนเรามีอาหารไว้พอดีเลยอ่ะ
ช่วยเหลือเปล่า
เราถอดโล่ไว้ก่อนทุกคน
น่าจะใช่นะเห็น
เพื่อทุกคนจะได้มองเห็นคลิปเราชัดๆนำ
เมื่อคืนที่เขาไปพูด
โอ้คือแบบ
เมื่อคืนที่น้าพูดเห็นเขาบอกอะไร จะให้ผู้หญิงทำเลี้ยงคนเดียวก็ไม่ได้หรอกเหมือนแบบว่าไอ้เฮียนี่แต่งกับรถไง
นี่โอ้โห เชียร์แล้วเนี่ย
ไอ้เฮียนี่ <laughs> แต่งกับรถแล้วเหมือนแบบผ่อนรถใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
โอ้ย
เขาไม่เหลือ
โอ้ย
เออ
โอ้ยทุกคนเรามีปลาอะไรมีปีรามินด้วย
ถูกขนาดไม่มีรถยังไม่เหลือเลยยังไม่มีลูกเลยก่อนเลยเห็นขอตังค์แต่ขอ
ไป เราสร้างบ้านกันดีกว่าชืบชืบ
แม่มันจะตังค์เหรอไม่ขอ
ไอ้บอลมั้ง
ชืบ แล้วเราเนี่ยค่อยแบบ
เราก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเขา
ทำแบบโอ๊ย
ไม่เคยไปยุ่งเลยแต่เขาเอาเรื่องหนูไปพูดเลย
แล้วเราเนี่ยสร้างกรงคอยาวที่หลังนะทุกคน
ฮะ
เขาคงอยากจะรู้
โอ้โห
รู้แล้วทำไมอะเขามาเลี้ยงเหรอ
โอ้โห
แต่ว่าหนูเข้าไป
คนมันก็พูดไปแล้วมันอยู่บ้าน
ทุกคนบ้านเรายังไม่ค่อยสวยนะ
ก็รู้
เพราะอะไรมันก็ไปอยู่เขาก็อยากจะรู้ว่า
แน่นอนทุกคนจงตกฉอ
ถ้าแค่นี้มาอยู่ไม่ได้
บ้านสองสีน้ำโชว์บ้านสองสี
หนูอยู่หนูก็อยู่ในห้องเขา
ที่จริงก็เสกได้แหละแต่ไม่อยากเสกอะทุกคนคือแบบ ก็เสกของอย่างอื่นได้ทุกอย่างทุกครั้งเลยนะแต่ไข่ไดโนเสาร์เราเสกได้ครั้งเดียวนะทุกคนเพราะจะได้แบบ เราจะได้แบบ เรียกว่าไงอะ เราจะได้แบบเขาเรียกว่า ไม่โกงไงไข่ไดโนเสาร์เนี่ย ถ้าเสกเยอะมันก็ไม่ดีหรอกทุกคน ถ้าเสกเยอะนะ เราสร้างไม่ทันเวน โอเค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 โอ้ยได้หนึ่งกองพอดีเลย อ้าว ปาดโถ พี่ถัง มันน่าจะมีแบบ add-on ที่แบบเพิ่มที่ขุดได้นะทุกคน เอ้ยแบบเพิ่มแบบอะไรฝานแบบ ให้ตัดเร็วๆอ่ะตัดเร็วฝานเนี้ย ขอวางอันนี้ก่อน ตัวครับ เตียงเรามาสองอันนะมีเตียง สีขาวที่เราเสกมากับเตียงที่เราไปขโมยกับจากหมู่บ้านวิลเลจเจอร์ เราค้าประตูก่อนทุกคน นี่ คราฟอันคราฟครั้งคราฟทีหนึ่งได้ สองครั้งเอ้ยคราฟทีหนึ่งได้สองอันไง เอ้ยตั้งสามอันดิอะไรของกูวะ อ้าวแล้วกูมาทำไมตั้ง2-3อัน โอเคพอแล้วมั้ง ต้นไม้หล่นต่อหน้าเลย ต้นไม้ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อาหารเนี่ยเราไม่ต้องกลัวมันจะหมดเมื่อไหร่ครับอาหารมันไม่จำเป็นหรอก
เติมน้ำมันให้แล้ววิ่งรถไปไหนไหนไหนทำมาน้ำมัน
นี่หนูถามยายเดือนแล้วยายเดือนบอกอยู่
ชึบ
ยายเดือนบอกอยู่เลยหนูก็เลยซื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้ออีกที ยาวอะไรปะ
อีพี่
เวนเอ้ยบ้านกูไม้ไม่พออีกกูมะ <laughs> ด้านล่างมันสีอื่นเลยอ้าวเราได้สติ๊กฟรีคน เอามาทำไมวะ ว่าทิ้งเลยทิ้งไปเลยอ่ะกินอาหารก่อนหิวงำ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 โอ้ยหยอดเดียวเต็มเลยอ่ะพี่น้อง เอาต้นไม้ที่มันเล็กๆแล้วกันนะทุกคน นานๆทีจะได้มีคนจะได้มีแบบอะไรแบบเอาชีวิตรอดไปด้วยแล้วก็
เอาแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำรถทำอะไรแล้ว
เสกของได้ไปด้วยนะ
ไอ้บอลน่ะเหรอ
แต่กูแบบโกงไงของกูมันโกงก็เสกได้อะ
ไม่มีงาน
คือเอาชีวิตรอดไม่เก่งก็เสกดีกว่านะ แต่เสกถามว่าดีไหมก็ดีแหละ แต่ผมก็ไม่ได้เสกอะไรเยอะขนาดนั้นนะ เลย EP แรกกูเสกแค่ครั้งเดียว ที่จริงมันเสกได้นะครับตลอด
เหนียวเลยเนี่ย
มันช้ำอ่ะดิ
มันเสกได้ทุกครั้งทุกคนแต่มีแค่ไข่นะครับที่
ตัวก็สกปรกเลย ยาชอบไปเล่นกับมันเจ็บๆอ่ะ
ไข่ที่เราแบบเสกไม่ได้ตลอดนะใครแบบอันเนี้ย แบบเรา
ลงน้ำอ่ะ
แบบเสกไม่ได้เยอะนะทุกคนถ้าเสกเยอะก็เชี่ยละ แบบไข่เนี่ยเราอย่าไปเสกเยอะเลยทุกคน เราเสกแบบพอประมาณนี้ว่านะผมก็เลยแบบอันนี้ไม่มีใครคิดนะผมคิดเอง คือก็ เสกไข่ได้แค่ครั้งเดียวก็พอแล้ว เอาไปเยอะเลยทุกคนเอ้าไม้ บ้านกูนี่ใช้ไม้เยอะมาก โอ้ว้าวเอ้าไอ้สติ๊กอะ อ๋ออยู่นี่ แล้วทำไมกูได้อันนี้มาด้วยล่ะเนี่ย กูไม่ต้องการสติ๊กกูเสกได้ แถวนี้มีถ้ำด้วยก็หมอเจาะ นะครับสามารถโอ้โห แถวบ้านกูต้นไม้เยอะมากเพราะนี่มันคือทุ่งสวรรค์หน้ายังไงไรน้องชาย อ๋อเราได้ไม้พิเศษมาแล้ว อ๋อ ทำให้ฝั่งมันทำให้ฝานมันแบบพังไวอ่ะ เขาเรียกงั้นอ่ะ ให้มันได้งั้นดิ โอ้ย โอเคตา ไป โอเคเอาอันนี้ไว้เหยียบแล้วกันนะ เดี๋ยวมันต้องทำเสียน เหยียบในบ้านกับนอกบ้าน ป้าป้าเข้าให้ ป้าป้าเข้าให้ อ้าว เกือบตก ป้าปารับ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  บ้านเรานี่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะทุกคนคือพอประมาณให้พวกเราเนี่ยอยู่ได้ก็คือกูอยู่คนเดียวเนี่ยแหละก็นานๆที่จะเอาชีวิตรอดแบบเสกของแบบนี้นะเห็นแบบคนอื่นเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเนี่ยเขาไม่เสกกันนะเพราะเขาไม่
เฮ้ยพูดอะไรอยู่นั่นแหละ
ชื่อถากไว้พอ โอเคทุกคนเรา
แม่ยีเราอีปีรอนเลยเหรอ พ่อลูกเหรอ
นี่โอเคเราปิดไปเลยทุกคน EP แรกก็สบายสบายหูปวดหูจังเลยอะเตยอะเจยอะเจยเอ้ย ผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะสร้างกรงไดโนเสาร์เป็นไงแต่เราขอแบบสร้างง่ายๆกันก่อนนะทุกคนโอ้ยเวน แม่งวางผิดโอ้โหข้างๆกูยังผิดเลย โอเคทุกคนทำให้เสร็จภายในคืนนี้เลย คือ monster มันไม่เกิดอยู่แล้วแหละ ถ้าเกิดแล้วมันจะแย่ทุกคน คือแบบ พวกไดโนเสาร์มันเกิดทุกคนแล้วมันก็จะทำให้ โทรศัพท์ผมเนี่ยมัน lag นะฮะเพราะ Minecraft ของผมมันคือ Minecraft PE หรือว่า Minecraft Bedrock หรือว่า Minecraft โอ้โหมืดจัง มันกูอย่างมืดอะ โอเคเรามาขุดหินกันก่อนเลย ขุดหินดีกว่า คือไม่มีท็อตนะก็ได้แค่นี้เองอะ ได้ไม่ลึกมากนะทุกคนนี่โอ้โหขุดอย่างเร็วว่ะ คือแบบมันเต็มไวมากอะ นี่ฉันเห็นนะว่าแกอยู่ที่นี่กันนะ แกอยู่ทำไมฮะทำไมแกไม่ออกมาจากป่าฉัน โอเคทุก
ไอพีททำไมไม่ทำการบ้าน
คน โอ้ยทุกคนมา บ้านเราอยู่ไหนอะ
ยืมมานั่งกับแมวดิ
นี่ อุ้ย อาฮาเบเฮอาฮายาอาฮายาเอา อุ้ยมันต้องปากทอสแล้วแหละ มันต้องปากหรอกแปลก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะแค่นี้แหละ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆทั้ง ทุกเส้นนะครับ ก็ EP นี้บ๊ายบายสวัสดีครับ